ในที่ที่แบบว่าไร้ผู้คน เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบว่างานที่ผมทำอยู่คือจะเจอแต่ผู้คนและวันวันหนึ่งเจอผู้คนเยอะมาก ผมก็จะไปแบบพวกตามทะเลน้ำตกหรือรีสอร์ทอะไรที่แบบเงียบๆถ้า
อืม
อืมส่วนตัวส่วนตัวเนาะ
ยิ่งทะเลนี่แบบใช่ครับทะเลนี่ผมเคยแบบว่าได้ไปพักผ่อนอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่1 ปีเต็มๆที่ทำงานแบบว่าเหนื่อยมากแล้วมีโอกาสได้ไปพักผ่อนก็พาพ่อแม่ไปแล้วผมไปนอนอยู่บนชายหาดแล้วผมก็มองฟ้าแล้วได้ยินเสียงคลื่น
มีความสุข
มันเหมือนได้มีสติเนาะ
แล้วมันไม่มีคนมายุ่งกับเราใช่พี่แล้วได้คิดอะไรเยอะครับผม
ได้นั่งคิดอะไร ใช่ใช่เนาะแล้ว
จริงๆแล้วเวลาก่อนนอนเนี่ยมันก็ต้องมีบรรยากาศใช่ไหมบางคน
อ่าฮะ
ใช
นอนหลับยากบางคนต้องอ่านหนังสือก่อนนอน
่
โอ้
พี่ตุ้ยจะต้องทำอะไรก่อนนอน
ผมเลยครับผม
กิจกรรมก่อนนอน
คือด้วยวันวันหนึ่งผมทำงานเยอะมากแล้วก็แบบผมต้องมีคนคอยเตือนคิวงานผมเพราะไม่งั้นผมบวกกับผมเป็นคนที่สมองปลาทองมากลืมอะไรง่ายมาก
บับบับเลยใช่ไหม
อ่า
ใช่ก่อนนอนนี่ผมจะมานั่งทวนว่าแบบว่าอาทิตย์ต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างหรือวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้างเราจะเตรียมแผนชีวิตเราว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปเตะบอลนะเราไปถ่ายละครเสร็จปุ๊บวันนี้เราต้องไปเตะบอลวันนี้เราต้องไปทำนู่นเราทำนี่คือจะใช้
อืม
นั่งทบทวน
เวลาช่วงก่อนหลับเนี่ย คิดนอนมองเพดาน
plan ล่วงหน้า
เพราะว่ามีอะไรเยอะมากจนหลับไปเลยนะ
คิดแผนไว้อะไรเงี้ย ใช่เพราะวันวันหนึ่งถ้าเกิดผมเข้ากองละครปุ๊บบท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 อย่างเดียวซึ่งแบบว่าก็จะไม่มีเวลาทำอะไรอย่างอื่นก็จะหลับ
แล้วถ้านอน
อืม
หลับไปเลย
ไม่หลับเงี้ยทำไง
นอนไม่หลับก็จะหาอะไรทำก็
ทำอะไรบ้าง
ลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันง่วงเช่นเปิดเน็ตทักทายแฟนๆคลับ
แคมฟ็อกอะไรอย่าง
เออ
อะไรอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่
เงี้ยเหรอ อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ใช้
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไฮไฟ ใช้
ไฮไฟผมไม่เล่นผม
อ๋อ
ไม่เล่น
เล่นเน็ตกับแฟนๆครับแฟนคลับ
อ๋อ
อ๋
ครับผม
MSN อย่างนั้นเลย
อ
อะไรว่ากันไปหรือนอนเล่นเกมทำให้มันง่วงมากที่สุดอ่านบท
ใช่ไหม
ละครที่ต้องถ่ายอะไรเงี้ยว่ามา
อย่างตุ้ยเนี่ยมีแฟนคลับเยอะ
ครับ
มากๆและดูแลแฟนคลับยังไงบ้างคะ
เราก็จะมีการให้ที่แบบว่าเหมาะสมเท่ากันอยู่ตลอดเวลา
ให้อะไรอ่ะ
คือ
ไม่มากไม่น้อยเกินไปทั้งด้านความรู้สึก ความรู้สึกดีๆความฮาความตลก ความใกล้กัน
อืม
ระยะห่างอะไรเงี้ย
อันนี้สำคัญนะเพราะว่า
อ่า
ใช่
จริงๆบางคนบางแฟนคลับจะรู้สึกว่าทำไมคนนั้นได้เราไม่ได้ไม่เสมอต้นเสมอแบบเหมือนไม่เท่าเทียมกันเงี้ยก็จะรู้สึกแย่
คือ พูดง่ายๆไม่มั่วครับไม่ได้ให้แบบมั่วๆแต่ทั่วถึงครับผม
เออไม่มั่วแต่ทั่วถึงนะคะ
พี่น่า
ครับผม
<laughs> จ้า
แล้วเวลาเดี๋ยวเราเป็นนักร้องเนี่ยมันมีนะมันมีข่าวแบบว่าอย่างเช่นแบบนักร้องหลายวงเลยนอนนอนอยู่แล้วแบบมีแบบมีไหมแบบมีคนมาเคาะห้องแบบขอนอนด้วยอย่างเงี้ย
อืม โอ้
ใช่อันนี้
ยัง
มีป่ะ
ให้ได้ยินมาเยอะ
ไม่เคย
ตามโรงแรมมีป่ะ
มากมีป่ะ
ยังไม่เคยเจอมีแต่ พี่ๆเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะคุยโทรศัพท์ด้วยอยากแบบว่าอยากจะใกล้ชิดก็จะโทรมาหาเราช่วงใหม่ๆนะออกมาใหม่ๆใช่ไหมครับ
อื ม สมัยตอนพี่ออกเทปมีคนมาขอนอนด้วยนะ <laughs> เออ
จริงๆ
ขนาดอ่ะแล้วพี่โก้ทำไงครับ
ตื่นมาตกใจเลยเพราะเขาหายไปเป็นผี
ว้าย
ไม่แต่ว่านี่เรื่องจริงเพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยฮาน่ารู้จักกับนักร้องเยอะเขาก็จะ
เออ
อืม
บอกเลยว่าเนี่ยดึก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 แล้วมันจะมีคนมาเคาะเคาะห้องถ้าเปิด
อ่า
เออ
มาหน้าตาดีก็รับเข้าถ้าหน้าตาไม่ดีก็หลับตึงไปเลย
อ๋ออันนั้นยังไม่เคยเจอเพราะส่วนใหญ่ผมไปกับพี่ๆ AR ผู้จัดการส่วนตัว
ใช่มีคนดูแลดีอะไร
เขามีคนดูแล
ใช่ฮะ
เงี้ยอยากให้พี่ตุ้ยฝากอะไรกับทางน้องๆแฟนคลับหรือคนติดตามผลงานด้วยว่าจะมีอะไรฝากถึงไหมอะไร
สมัยละ
ครับผมก็ล่าสุดนะครับเพิ่งจะได้มีบุญนะครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับกับขนมตัวใหม่ซึ่งแบบว่าก็ ช่วยเหลือทางด้านจิตใจได้เยอะเลย <laughs> ซึ่งแบบมันทำให้เรามีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปเรื่อยๆนะครับกับขนม Dr.Taco กันไปนะฮะเป็นขนมที่น่าจะลิ้มลองกันไปนะฮะนี่ชุดยังเก่ายังติดเสื้ออยู่เลย
อื
เหม็นหรือหอมว่าพี่ที่ดมเนี่ย
มจ้า
หอมน้องตุ้ยกลิ่นเหงื่อน้องตุ้ยเนี่ยช่วยพี่เยอะเลย อย่าอาบน้ำอย่าอาบน้ำแล้วพี่
ครับ
เลดเอ็กมาก
จะนอนรอ
ครับผมได้พี่
เออ
ตุ้ยจ๋าบ็อกเซอร์อย่างเดียวหรือไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
ไป ไม่นอนแล้วไม่อาบแล้ว
นี่ วันนี้ก็จะได้เห็นรอยสักของตุ้ยเหรอเขาบอกตุ้ยเขามีรอยสักด้วยนะ
ฮะ
จริงป่ะพี่ตุ้ยอ๋อ
นี่
ขออนุญาตเปิดนะคะ
เคยลงหนังสือพี่โก้แล้วเคยลงหนังสือพี่โก้ไปแล้วอันนี้ครับ
เออ โอ
อุ้ยสวยมากเล้ยพี่นะเพิ่งเห็น
ใช่เขาเป็นคนเท่
ครับ
นี่แหละหาเรื่องแตะเนื้อแตะตัวได้นิดหน่อยก็ยังดีนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะฟ้อง
แต่ว่าพี่ตุ้ยเหนื่อยพี่ตุ้ยอยากนอนตอนนี้เลยก็ได้นะ
นอนเลยครับนอนเลยครับ
เออ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาอะไรนะ
เดี๋ยวนอนแบบ
<laughs>
ไม่ก็จะได้ลุกไงหยิบหมอนหยิบหมอนไม่
อ๋อ โอเค
นอนกันค่ะ
<laughs> ด้วย
โอ้ โอ้พี่โก้อ่ะผมยิ่งนอนคว่ำอยู่ด้วย
ไม่ใช่พี่กะว่าพี่จะขยับมานอนเพราะว่าตอนนี้ปลายเตียงนอนอย่างนี้เออ
อ่า เราไม่ดีเราต้องนอนอย่างนี้โอเค
นอนอย่างนี้
พี่ตุ้ยนอนกลางใช่ป่ะ
พระนางกินตับนอนหลับฤาษีจับกด
พี่ฮาน่าเป็นห่วงพี่ตุ้ยพี่ฮาน่านอนกลางให้กลัว
ครับ โอเคดีเลย
เออ
พี่ตุ้ยเป็นอะไรไป
พี่อาร์
จ้ะดีมากพี่นะแต่เตียงมันแยกนี่อ่ะลากเตียงนิดนึงขยับอ่ะอ่ะ
ฉันขอคืนนี้คืนเดียวคืนนี้คืนเดียว
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เรานอนรอกับพี่ตุ้ยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คืนนี้คืนเดียวคืนนี้คืนเดียว Come on baby come on One night in your arms one night of your charms and then you're gonna be gone ฉันขอคืนนี้คืนเดียว One